หากใครที่เคยสงสัยว่าการสร้างเกมมันมีขั้นตอนการทำงานยังไง วันนี้ผมจะมาอธิบายโครงสร้างการทำงานฉบับรวบรัดแบบไฟจ่อตูดให้ฟังครับ ในเมื่อหลายคนคงรู้อยู่แล้วว่าการสร้างเกมนั้นน่ะเราจำเป็นจะต้องมีความรู้ด้านกราฟิกและการเขียนโปรแกรม แต่ผมเชื่อว่าประเด็นสำคัญที่เพื่อนหลายคนอยากรู้กันมากที่สุดก็คือ แล้วเราจะเขียนโปรแกรมตรงไหน เอากราฟิกใส่ลงไปยังไง และเกมมันจะเล่นได้อย่างไร วันนี้เรามาเรียนรู้โครงสร้างการทำงานไปด้วยกันครับ ลำดับแรกเลยผมขอแนะนำเครื่องมือที่ผมจะใช้สร้างเกมก็คือ Unity Game Engine เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีที่เว็บไซต์ unity ดอท คอม หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ซอฟต์แวร์หลักๆ สอง ตัว ก็คือ Unity เป็น Engine ไว้สำหรับสร้างเกม และ Visual Studio เป็น Editor ไว้สำหรับเขียนโค้ด เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เมื่อเปิด Unity มาเราก็จะเจอกับหน้าจอประมาณนี้ครับ ผมขอแบ่งพื้นที่หน้าจอมาอธิบายเป็นส่วนๆแล้วกัน ส่วนที่ หนึ่ง ก็คือส่วนของไฟล์ทั้งหมดที่จะใช้ในเกมของเรา ด้านซ้ายจะแสดง folder list ด้านขวาจะแสดงเป็นรายชื่อไฟล์ พื้นที่ส่วนนี้เราสามารถสร้างโฟลเดอร์และ Import ไฟล์อะไรก็ได้มาไว้ข้างใน ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ โมเดล Material เสียง สคริปต์ และอื่นๆ ส่วนที่ สอง ก็คือส่วนของซีนหรือฉากในเกม ด้านซ้ายจะแสดงรายชื่อ Game Object ทั้งหมดที่เราจะใช้ในฉาก ด้านขวาจะแสดง World Space พื้นที่โลกทั้งหมดในเกมของเรา พื้นที่ส่วนนี้เราสามารถสร้าง Game Object หรือลากไฟล์โมเดลจากส่วนที่ หนึ่ง มาจัดเรียงเพื่อออกแบบฉากและเมนูได้เลยตามที่เราต้องการ ส่วนที่ สาม ก็คือส่วนของ Inspector ตรงนี้จะแสดงให้เห็นว่า Game Object ที่เราเลือกนั้นมีส่วนประกอบหรือคุณสมบัติอะไรบ้าง ซึ่งส่วนประกอบของแต่ละตัวเนี่ยเราจะเรียกว่า Component พื้นที่ส่วนนี้เราสามารถเพิ่ม Component ให้กับ Game Object ได้ตามที่เราต้องการ และเจ้าตัว Component นี่แหละที่จะบอกว่า Object ตัวเนี้ยมีหน้าที่อะไรในเกมของเรา เพื่อให้เห็นภาพตรงนี้ผมคงจะต้องยกตัวอย่าง สมมุติว่าผมสร้าง Game Object ใหม่เข้ามาในฉาก Object ตัวนี้จะถือว่าเป็น Object เปล่าๆ ไม่มีอะไร แต่ Unity มีกฎว่า Game Object ทุกตัวจะต้องมี Component ชนิดหนึ่งที่ติดมาด้วยเสมอ ก็คือ Transform Component ตัวนี้มีหน้าที่กำหนดตำแหน่ง องศา และ Scale ให้กับ Game Object ใน World Space ข้อมูลตรงนี้จะทำให้เรารู้พิกัดของ Game Object ทุกตัวในฉาก หากเราอยากรู้ว่า Game Object ตัวนี้อยู่ในตำแหน่งไหน ก็แค่คลิกที่ Game Object จากนั้น Inspector ด้านขวาก็จะแสดง Component Transform ให้เราเห็น โดยค่าของตำแหน่งที่จะแสดงนั้นมีค่าเป็นพิกัด สาม ดี ก็คือ x y z ในฉากผมสามารถเคลื่อนย้ายตำแหน่งของ Game Object ได้อิสระ และเมื่อผมย้ายตำแหน่งค่า x y z ตรง Component Transform ก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วย ทีนี้ทำไมข้างต้นผมถึงบอกว่าเจ้าตัว Component นี่แหละที่จะบอกว่า Object ตัวเนี้ยมีหน้าที่อะไรในเกมของเรา เรามาดูตัวอย่างกัน ผมจะลองเพิ่ม Component ที่ชื่อ Sprite Renderer ลงไป Component ตัวนี้จะทำให้ผมสามารถใส่รูปภาพเข้าไปใน Game Object ได้ ผมจะลองหารูปภาพตัวละครลากมาใส่ เห็นไหมครับว่าผมได้รูปภาพตัวละครเข้ามาในฉากแล้ว จากนั้นผมจะลองลบ Component นี้ทิ้งไป และเพิ่ม Component ใหม่ สอง ตัว ชื่อว่า Mesh Filter และ Mesh Renderer Mesh Filter จะทำให้ผมสามารถใส่โมเดลรูปทรงเข้าไปใน GameObject ได้ และ Mesh Renderer จะทำให้ผมสามารถใส่ Material วัสดุพื้นผิวเข้าไปใน GameObject ได้ เห็นไหมครับว่าผมได้โมเดลเข้ามาในฉากแล้ว จากนั้นผมจะลองลบ Component สอง ตัวนี้ทิ้งไป และเพิ่ม Component ใหม่ที่ชื่อ Light Component ตัวนี้จะทำให้ผมสามารถกำหนดแสงสว่างของ GameObject ได้ ฉะนั้น GameObject ตัวนี้ก็จะทำหน้าที่เป็นแสงสว่างในฉาก ถ้าผมต้องการเขียนสคริปต์เข้าไปใน GameObject ผมก็แค่คลิกขวาในพื้นที่ส่วนที่ หนึ่ง เลือก Create C Sharp Script ผมก็จะได้ไฟล์สคริปต์มา จากนั้นผมก็จะลากไฟล์สคริปต์เข้าไปใน Inspector GameObject ตัวนี้ก็จะได้ Component Script เพิ่มเข้ามา และเมื่อผมย้อนกลับไป Double Click ที่ไฟล์สคริปต์ Game Engine ก็จะเปิด Visual Studio ขึ้นมา เพียงเท่านี้ผมก็สามารถเขียนคำสั่งให้กับ GameObject ตัวนี้ได้แล้ว คำสั่งพื้นฐานโดยทั่วไปมักจะเป็นการกำหนดค่าให้กับ Component ยกตัวอย่างเช่น ผมเขียนคำสั่งให้มีการเปลี่ยนค่าตำแหน่ง x y z ของ Component Transform GameObject ตัวนี้ก็จะมีการเคลื่อนที่ไปตามตำแหน่งที่ผมกำหนดได้ หรือถ้าผมเขียนคำสั่งให้มีการเพิ่มค่าตัวเลขความสว่างของ Component Light GameObject ตัวนี้ก็จะให้แสงสว่างในฉากมากขึ้น เป็นต้น จากตัวอย่างข้างต้น เพื่อนๆ คงจะพอเดาได้ว่า Component แต่ละชนิดจะทำให้ GameObject มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป แล้วแต่เราจะจินตนาการ ซึ่ง Component ต่างๆใน Unity เนี่ยมีให้เราใช้เยอะมาก ไม่รู้จะเยอะไปไหน ตรงนี้ผมขอทบทวนนะครับ เราสร้าง GameObject เข้ามาในฉากเพื่อระบุตัวตน เราเพิ่ม Component เข้าไปใน GameObject เพื่อกำหนดบทบาทหน้าที่ และเราเขียนคำสั่งเพื่อกำหนดค่าให้กับ Component จากนั้น GameObject ก็จะทำตามคำสั่งที่เราเขียน โครงสร้างการทำงานของ Unity Game Engine ในส่วนของ GameObject ก็จะมีประมาณนี้ครับ ส่วนรายละเอียดที่เหลือมันจะเป็นอีเวนต์ปลีกย่อยของเกม เอาไว้ถ้าวันไหนผมดื่มจนเมามากๆ ผมจะหยิบคอนเทนต์ชวนปวดหัวมาเล่าให้ฟังอีกเรื่อยๆครับ สุดท้ายนี้ถ้าหากว่าใครชอบคลิปวิดีโออย่าเพิ่งกดติดตามนะครับ เพราะว่าถ้ากดติดตามก็จะเป็นที่รู้จัก และพอเป็นที่รู้จักที่ทำงานก็จะรู้ว่าผมโดดงานมาทำคลิป ผมคิดว่าเราคงไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ผมล้อเล่นนะครับ